สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักกันอีกเช่นเคยด้วยนะฮะ วันนี้ครับทุกคนกิจกรรมใหม่กำลังจะมานะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เฟี้ยวฟ้าวกระเจียวเรืองแสงมากครับผมก็คือกิจกรรมฉลองตรุษจีน rune artifact ดังใจปรารถนานั่นเองครับก็คือมันจะแจก rune แล้วก็ artifact นั่นเองครับอ่ะเงื่อนไขการใช้งานเป็นยังไงบ้างก็ลองไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของระยะเวลาของกิจกรรมกันบ้าง กิจกรรมเนี่ยจะก้าวเข้ามาในวันที่แปดนะครับแล้วก็สิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับวิธีการรับแต้มเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเปิดไม่ใช่เปิดสิการใช้ในเรื่องของอ่าการฟาร์มฟาร์มเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของ rune มา rune ก็จะบอกแต้มนะครับผม rune สีฟ้าเออ rune หนึ่งดาวสามดาวเงี้ยก็จะได้แต้มเท่าไหร่นะครับผมอันนี้รายละเอียดประมาณนี้นะครับ artifact การฟาร์ม artifact ก็ได้แต้มด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็การในเรื่องของการฟาร์มสามหัวก็ได้แต้มเหมือนกันอีกโคตรดีนะครับการใช้หินหลอมไอหินอาลีแล้วก็หินเสริมก็ได้แต้มอีกนะครับบวกกับการใช้คริสตัลทุกหนึ่งร้อยคริสตัลก็ได้แต้มอีกคือแบบทุกอย่างมาได้แต้มหมดเลยนะครับแบบดีมากนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับผมก็คือในเรื่องของกิจกรรมรายวันนั่นเองกิจกรรมรายวันเนี่ยยืนพื้นอยู่ที่หนึ่งร้อยของพลังงานนะครับผมหนึ่งร้อยพลังงานแล้วถ้าสมมติว่าเก็บแต้มครบสองร้อยแต้มมันจะอันที่สองเนี่ยจะเป็นแบบสุ่มนะครับก็จะแจกสุ่มเป็นแบบ rune หรือจะเป็นแบบ artifact ทั้งนี้ทั้งนั้น rune และ artifact จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของรางวัลนะครับผมตามที่เราสะสมแต้มนะครับสองร้อยแต้มได้รับ scroll นะครับหนึ่งม้วนแล้วก็สี่ร้อยแต้มได้รับหินโบราณห้าสิบอันหกร้อยแต้มได้รับ artifact ตำนานหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็อ่าแปดร้อยแต้มได้รับ rune ตำนานหนึ่งชิ้นผมแนะนำ อี เอ็กซ์ ช่องหกนะจ๊ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบสุ่มนะครับผม หนึ่งพัน แต้มได้รับ scroll เวทมนต์สองร้อยเออสอง สองม้วนสองร้อยอะไรแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ได้รับคริสตัลคริสตัลมาแล้วทุกคน คริสตัลคือมันไม่ได้แจกเอ่อคริสตัลมานานมากนะครับผมจนผมรู้ว่ามันไม่ได้แจกคริสตัลจนแบบเพชรเราหมดไปเยอะมากอ่ะเฮ้ยมันมาคริสตัลมาแล้วเว้ยทุกคนและที่ดีไปมากกว่านั้นครับผมคือเดวิมอนกับหินหลอมครับ กิจกรรมนี้มันโคตรดีมันสุดยอดไปเลยนะครับผมก็กิจกรรมบอกลงว่าไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมก็สามารถฟาร์มปกติของเราไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวผมแนะนำนะครับให้ฟาร์ม artifact จะดีกว่าหนึ่งครับมันประหยัดในเรื่องของ Energy นะครับปกติเราฟาร์มมังกร บี เก้า B เออมังกร บี สิบสอง โกเลม บี สิบสอง เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดทั้งหมดเก้า Energy ใช่ไหมแต่ว่าถ้าฟาร์ม artifact เนี่ยจะใช้เพียงแค่แปด Energy แล้วก็ถ้าได้ artifact เนี่ยมันไม่ค่อยตกมันไม่ค่อยตกสีฟ้าหรือหรือเปล่านะครับผมมันจะตกประมาณสีม่วงซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งการฟาร์ม artifact ในสีม่วงมันได้แต้มเยอะกว่าในการฟาร์มของมังกรอีกนะครับแต่ว่าการฟาร์มมังกรในโคนเนี่ยมันจะช่วยๆแล้วถ้าเราฟาร์มในเรื่องของ บี สิบสอง มันตกหกดาวอยู่แล้วไงเออก็ส่วนตัวผมว่าผมฟาร์ม artifact จะคุ้มกว่านะเพราะว่ามัน จะว่าอย่างนี้วะผมได้ผมขาดแคลน artifact ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยจะฟาร์ม artifact ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมโอเค กิจกรรมใหม่กำลังจะมานะครับหวังว่าทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับกิจกรรมนี้นะครับช่วงนี้เพชรช็อตมากนะผมฟาร์มหนักมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ WAN KUNG ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you นะครับนะจ๊ะบ๊ายบาย